สวัสดีทุกคนครับก็ตอนนี้อยู่ผม aoujai นะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเรื่องถ้าสมมุติว่าคุณอะไปอัดเสียงพูดไปทำ broadcast หรือว่าคุณเป็นคนตัดต่อแล้วคุณได้ไฟล์เสียงมาแล้วเสียงไม่เพราะเนี่ยคุณจะทำยังไงให้เสียงเนี่ยมันเพราะนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ก่อนครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับไปดูกันเลย ก็วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องแบบสั้นๆเลยไม่ยาวมากแบบว่าเบื้องต้นเลยครับสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเลยจะทำยังไงดีวะเสียงแม่งไม่น่าฟังเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องรู้จักความถี่ก่อนว่าความถี่เนี่ยหรือ frequency เนี่ยมันคืออะไรนะครับความถี่เนี่ยมันคือเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ผมพูดเสียงตบมือหรือว่าเสียงผมกินน้ำ ล้วนแต่เป็นความถี่ทั้งนั้นนะครับผมก็คลิปที่ผมเปิดอยู่เนี่ยจะเป็นคลิปที่เขาจะเปิดย่านความถี่แบบตั้งแต่ 200 เฮิร์ตซ์ยัน 20,000 เฮิร์ตซ์เลยนะครับก็ย่านความถี่จะเป็นหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันว่าเฮ้ยย่านความถี่อ่ะเสียงมันเป็นไงนะฮะไปเลย คุณจะสังเกตได้ว่า เฮ้ยพี่อ๋อ มันเป็นย่านความถี่ได้ไงเสียงเนี่ยเสียงมันติ๊ดมันไม่เห็นมีอะไรเลยพี่นะครับผมก็จะบอกเลยว่าเสียงเนี่ยที่เราพูดเนี่ยมันประกอบไปด้วยย่านความถี่ทุกๆย่านไม่ว่าจะเป็นย่านต่ำย่านกลางย่านสูงนะครับมันออกมาพร้อมๆกันจนมันออกเป็นคำพูดแบบนี้นะครับผมนั่นแหละครับคือย่านความถี่นะครับแล้วทำไมเราต้องรู้ย่านความถี่ด้วยนะครับในการปรับเสียงเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าย่านความถี่เนี่ยอันนี้คือเสียงต่ำอันนี้คือเสียงสูงอันนี้คือเสียงกลางเนี่ยคุณจะไม่สามารถปรับแต่งเสียงได้ก็คือคุณต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเสียงเนี่ยมันกลางมันหาย low มันหาย high มันหายนะคุณถึงจะสามารถปรับเสียงของคุณได้นะครับโอเคแล้วคุณอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแต่ถ้าผมรู้ว่าย่านมันคือย่านไหนผมจะปรับยังไงล่ะนะครับมันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า Eq หรือ Equalizer นะครับก็ไอ Eq หรือ Equalizer เนี่ยมีไว้ปรับย่านความถี่นะครับว่าเอ้ยย่านนี้มันเยอะเกินไปนั้นเราสามารถลดได้เฮ้ยย่านนี้มันน้อยเกินไปเราสามารถปรับให้มันสูงขึ้นได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าเราตอบตัวเองได้ว่าเอ้ย high มันหายนะคุณก็สามารถใช้ Equalizer เนี่ยหรือ Eq เนี่ยในการเพิ่มให้ high มันสวยได้นะครับผมวันนี้ผมจะไม่เปิดโปรแกรมทำเพลงเลยนะครับผมจะมาโฟกัสสำหรับคนที่ตัดต่อเลยแต่ว่าคนที่ทำเพลงก็อย่าน้อยใจเนาะก็ไปดูคลิปเก่าๆผมแทบจะพูดทุกคลิปเลยโอเคครับนี่คือเสียงของผมนะที่ผมอัดไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ก่อนที่คุณจะใช้ Eq เนี่ย Eq ใน Premiere Pro เนี่ยก็มีหลายแบรนด์เลยนะครับก็มีให้มากมายแต่ผมก็จะเลือกใช้อันที่ผมเคยใช้บ่อยๆแล้วกันครับก่อนอื่นคุณเข้ามาที่ Effect แล้วคุณไปที่ Audio Effect ใช่ป่ะแล้วคุณก็ไปที่ Filter and Eq แล้วคุณก็เลือก Parametric Eq นะครับคุณคลิกเลยปั๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วคุณกด Edit นี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้ Eq นะครับผมก็ Eq เนี่ยนะครับย่านความถี่เนี่ยจะประกอบด้วยด้านนะเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงนะก็นี่เลย low mid ก็ high ตรงนี้นะครับผมวิธีการใช้ก็ง่ายๆคุณก็ต้องฟังก่อนว่าเสียงที่คุณฟังเนี่ยเสียงมันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาลองฟังเสียงที่ผมพูดไปแล้วกันว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับผมก็เอาเลยฟังเลย ฮัลโหล1 2 3ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเหมือนผมหรือเปล่านะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีการปรับ EQ ที่ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ผมเนี่ยผมรู้สึกว่าย่าน low เนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำเนี่ยผมจะ cut low ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าการที่มันมี low เยอะๆเนี่ยมันทำให้เสียงที่เราพูดเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับผม ผมก็จะไปที่นี่ band ตรงนี้นะครับ กดนี่เลย High Pass Filter นะครับ กดปั๊บ นี่มันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วคุณก็เลื่อนไปชีดนิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วเราลองฟังดูนะครับ ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าเสียงของผมเนี่ยมีย่านความถี่ไหนบ้างนะครับผม ถ้าดูก็จะเห็นเลยว่าไม่มีทุกย่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองฟังดูอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ cut low ไปแล้ว ฮัลโหล1 2 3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 เห็นป่ะ มันก็สะอาดขึ้นมาหน่อยนะครับ สามารถใช้ได้หลายกรณีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่สมมุติว่าคุณตั้งกล้องแล้วลมมันพัดแล้วมีเสียงแบบเสร็จแล้วเนี่ยพอคุณฟังไปคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เสียง high มันสวยขึ้นนะครับ คุณก็สามารถไปเพิ่มได้ ถ้าใครที่แบบว่าเพิ่งปรับใหม่ๆ หรือว่าแบบยังฟังไม่ออกเนี่ยก็ปรับตามผมก็ได้นะ ก็ไม่ถึงว่าผิดนะปั๊บนี่นะครับ ตรงนี้คือ high เนาะก็เดี๋ยวเราจะลองฟังเทียบกันแล้วกันว่าระหว่างอันที่มีกับอันที่ไม่มีเนี่ยเสียงมันเป็นไงนะครับผม อันนี้คืออันที่มี EQ นะฮัลโหล1 2 3อันต่อไปคุณไม่มีฮัลโหล1 2 3อันที่มีเนี่ยเสียงมันจะชัดและมีความสะอาดมากกว่านะครับผมโอเค ต่อไปจะเป็นกรณีที่แบบว่าลมพัดเข้ามานะครับมีคลิปหนึ่งเนี่ยลมมันพัดแรงมากนะครับก็คือคลิปนี้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเล
เห็นปะลมแม่งพัดโคตรแรงแล้วแบบว่าเราแทบไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ มีเสียงปึ๊บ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 ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา EQ ลองดูกันว่าถ้าเรา cut low เนี่ยเสียงมันจะชัดหรือมันไม่ชัดนะครับผมปั๊บอันนี้ผมไป160เลย เกิน120แล้วกันนี่โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันว่าระหว่างที่มันไม่มี EQ กับมี EQ เนี่ยแตกต่างกันยังไง อันนี้คือมีนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลระยำนะครับ
ระยองครับพี่
ระยอง ระยองปกติมันจะเป็นเมืองรองนะครับ มันจะอันนี้สาระจะไม่มีอะไรที่มันสวยงามมากไม่ใช่ทะเลสวย
เฮ้ย
ไม่ใช่เมืองสวย ไม่ใช่เมืองเที่ยวเป็นเมืองอุตสาห
ก็สังเกตได้ว่ามันก็ช่วยได้แค่นิดนึงนะครับผมก็ใส่ไปก็ถือว่าช่วยนะครับแล้วก็ในการทำ broadcast หรือการพูดเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ EQ cut low ไปเลยก็ดีเพราะว่าเสียงมันจะได้สะอาดครับส่วนใครที่แบบว่าอยากให้ผมพูดเรื่อง EQ เพิ่มหรือให้ผมพูดเรื่องไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มถ้าผมรู้นะก็เนี่ยเป็นการใช้ EQ ทำให้เสียงดีขึ้นแบบ basic มากๆเลยเพราะผมคิดว่าคนที่เป็นมือตัดต่อหรือคนที่เป็นคนทำเพลงเนี่ยก็จะรู้วิธีการใช้ EQ คร่าวๆแล้วว่าจะใช้ EQ ยังไงใช้ EQ แบบไหนนะครับผมก็จริงๆวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับคลิปนี้สั้นมากๆครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับหากใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าคุณไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกมากมายนะครับผมก็วันนี้ผมaoujaiขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าaoujaiจะมาสอนอะไรครับไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายวู้